สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะจ้า อันนี้กำลังขับรถนะคะ เราสิไปบุกบ้านคุณแม่สอนพี่น้อง บุกบ้านแม่ใหญ่สอนน่ะเนาะ เพิ่นโทรมาบอกว่าเรื่องนี้พี่น้อง โทรมาบอกอีร้อยอันมาเอามันเด้อแม่นต้มหวานมันแล้วแล้วขึ้นมาเอานะแม่ลูก เอากล้องขึ้นมาน้ำเด้อว่าสั่น เฮาก็จะไป เอาหวานมันกันพี่น้องไอ้มันอิหยัง หวานมันต้มหวานนะพี่น้องเนาะบางคนเปิดอันอันอันบ่คือกันนะนะอืม อะไรกันขอโทษอภัยด้วยพี่น้องกันสื่อความหมายเนาะ หวานตามห้วยแบบที่สาวเอื้อยเคยเห็นอยู่ดอกเนาะน้องสาวสาวเอื้อยเคยต้มหลายเทื่ออยู่เนาะบางคนติดตามโดนก็สิเห็นอยู่ นี่เพิ่นก็ขุดมันมาแล้วเพิ่นก็มาต้มหวาน ใส่อันน้ำตาลกะทิพี่น้องเอ้ย แล้วก็ไปเบิ่งหน้าตามันเป็นอะไรเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ขับรถขึ้นมาขับรถขึ้นมาเนาะ มาบุกบ้านอีแม่ พาไปเบิ่งเพื่อนอีแม่เลย มาเอาเด้อลูกแล้วแล้วว่าสั่นนะอันเอากองขึ้นมาใส่ กินตอนร้อนๆมันจังแซ่บว่าซั่น ก็เลยรีบฟ้าวขับรถขึ้นมาเลยครับพี่น้อง เพื่อนคุณแม่ก็บ่ได้ไกลดอกพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านใกล้ๆ อ่าส่วนนี้ก็บ่ค่อยเห็นเพิ่นดอกเมื่อก่อนน่ะก็เอาหนึ่งมันลงไปให้ลูกชายเพิ่น แม่แม่ได้หนึ่งมันมาฝากว่าซั่นเดี๋ยวเดี๋ยว ลมแฮงเดี๋ยวสิบ่ได้ยินพี่น้องเอ้ย นี่มาถึงแล้วค่ะ อาลงมาเอาเอง พี่น้อยขึ้นไปเบิ่งหน้าตาบ้านก่อน
สบายดีพี่น้อง
ขึ้นไปเบิ่งก่อน
พี่น้องแล้วลูก
โดยขึ้นมาเบิ่ง นี่ก็คือเฮือนคุณแม่สอนเท่านั้นเอง นานๆมาทีพี่น้องปะเปิดเพลงบ่
มาเด้อ
โอ้ยสิบ่ติดบ่เนาะเพลงนี้
นี่เป็นหมอบ่อนครับแม่
ไปป๊าดเข้าเฮือนครัวเลยเมนู
โดย
อืม
แม่ฮักกระโปรงยังไปเอาจนทวน
ป๊าดคือลายไทยแม่นี่นะ
ได้เลยครับเอาแอบหน่อยพูดแม่ละว่า
โอ้ยมันหาแอบใจบ่ได้แม่ไม่ได้
อ่า
ไม่ได้แต่ซ้ำนี่ได้แม่
ได้เถื่อ
แอบก็ได้
ได้เถื่อแม่ที่ตบนี่
ผมบ่ได้ไปหาครูจำนมลูกก็ได้
ว่าแซ่บๆแม่ซีมเลย
อืมหน้าตามันพี่น้องเบิ่งใกล้ๆ
อืมนะพี่น้อง
เออใส่มะพร้าวบ่แม่
เออใส่บังผ้ามากะที่หนึ่ง
พาตัว
ปัดแอบหน่อยฝน
แอบน้อยโพดว่าซั่นนี่
นั่นแหละ
แม่ว่าแอบน้อยโพดพี่น้อง
เออแล้วต้มบักลายหรือว่าต้มเผื่อ
อันบ่บ่มีแอบใหญ่ในเฮือนน่ะนะ
นาเฮือนในนี่ก็บ่มีแอบ เดี๋ยวแม่ว่าถือแอบขึ้นมาเด้อ
อื ม
ปัดแอบหน่อย
โดยโอ้ยบ่มีธงใส่ซะนะแม่
อืม ฮะ
บ่มีธงใส่ซะแม่
ทงมันก็สิบกมันสิล้มอยู่มันสิบ่
ลมอยู่ติบ่ พี่น้องเอ้ยมาบุกเฮือนเพิ่น
โดย ร้อย มาลูกหมาโจมัน
บ่เหี่ยดอกตินะแม่
เจ้าเราไปเสียลอยอะไรใหญ่ๆก็ได้
มันบ่มีแอบใหญ่แม่เอ้ย
หน่อยได้จ้ะหลายเสียจ้ะ
โดยขอบใจหลายเด้อแม่
แล้วก็เด้อขาวดิก็เด้อ
เอาหยังอีกปะนี่
แม่เก็บมาให้
อิหยังล่ะพี่น้อง เบิ่ง ลองไปกินหวานมานำกันนะครับพี่น้องค่ะ อิหยังบัดนี้
ผัก เกลือได้ปวดเลยเจียวผักกาด
ผักหยัง ป๊าดโอ้ขอบคุณอีแม่หลายๆ
แม่เก็บมา อืม
อืมพี่น้องงามได้ผักหั้นนะ
อืม พันเมื่อนเมื่อนเสียนเป็นผ้าขาวมาเอาได้เลย
โดยโดยโดยครับนั้น
แม่จะเก็บไปใส่ผ้าขาวมันจะบอกมันจะบอกความบอกบอก
โอ้ยบ่ขวบดอกติเนาะมันอะ
ไปตั้งที่ตารถรถ
มันอันนั้นอยู่เดี๋ยวหนูจะไปตั้งใส่กระตาโลดไว้พี่น้อง
อืมบอกออกก่อนนะ
ขอบคุณหลายๆแม่บ่เหี่ยดอกนะ
อืม
เหี่ยกันอยู่ทุ่งยางอยู่
เออต้องทุกอย่างทุกอย่างใบแล้ว
แล้วแล้วพี่น้อง โดยเข้าใจหลายๆได้แม่
อืมโอ้ย
พี่น้องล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 ง อืมมาหาเล็กเด็กน้อยก็เฝ้าอยู่ ลูกหลานหลายอีหลี โอ๊ยบ่แม่นลืมกันแล้วบ่นี่หึคือจะว่าก่อนหลายโตห้าหกโตแค่แค่สามโตเนาะ
บอกไม่ลุกเมื่อนะบอก อย่าลุกเมื่อนำ
อืม
มาเนาะ
พี่น้องไปครับเมื่อเมื่อค่ะมาฮอดแล้วครับพี่น้อง บ่ได้ถ่ายแล้วได้มาถ่ายต่อ เตะใส่ผ้านะคะ เพิ่นจะโอ๊ยเพิ่นว่าเอามาน้อยแท้ว่าซั่นแอบนี่นะ โอ้ยแม่นบ่มีแอบใหญ่ลูกชายก่อนลูกสาวก่อน มาดูกันชัดๆนะครับพี่น้อง มันสมหน้าพี่น้อง มันก็ไปเปิดเพลงอยู่นะอยู่นะ ใส่จะแม่นโพดมึงโพด เขาไปเปิดเพลงอยู่ไหน
สวัสดีพี่น้อง ว่ามาไป
มึงเห็นยังก็อยู่ไหนนะมึงเห็นยังก็อยู่ไหนนะ
เปิดเพลงเสียงมันดังโผล่เสียงมันลงแห้งเลย
มานี่
เอออย่างนั้น
คุณอาใส่กล่องไว้บ่
มันขึ้นอะไรไป
เข้าตู้เย็นไว้อยู่ ใส่ตู้เย็นไว้บ่หรือจังไหน
ไว้เพื่อน ไปหนึ่งแพ้ไว้
นี่เอิดมานี่กูจะกินจักคำสองคำก่อน
สมัยกินคาได้แล้ว
มึงบ่กิน จะมันมันงามเนาะอะลีอะลอ โอ้ยกูลงเหนื่อยนำ
บ่นับเจออะไรแสดงเสียงมันก็มา
เอาไว้ให้มา เทใส่อันนั้นไว้
ไม่ได้เสียสิ้นหมดอะ
แบ่งก่อนแบ่งก่อน ชิมยังมึงชิมยัง ฮะ
เรียกแล้ว
เออ แล้วก็คุณแม่ได้พักมาฝากเขาเข้าตู้เย็นก่อน
เออพักกาดทางเอื้อยคนกบกัน เดียวเลย
สิแบ่งกินซะก่อนจักสองสามคำ เอาบ่วงมาก่อน
มาไม่ไม่
พี่น้องค่ะไอ้เพื่อนไม่เห็นก่อนเพื่อน จะแต่งไง จะคำว่าสบายพี่น้องมันอันเฮากันมาแล้ว จะมากินดูนะคะ สักสองสามคำ
สวัสดีพี่น้องตามพริกอ่อนก่อน
แต่ว่า เพิ่นใส่อันมะพร้าวนำพี่น้องคุณแม่เฮ็ดนะอุ้ย แซ่บแน่นอนฝีมือคุณแม่นะ อืม สุดยอดเลยอ่ะ หอมมะพร้าวพี่น้อง
เอ้ยเอ้ยงานอยู่
ก็มีกลิ่นมัน อืมกลิ่นเอาเอามีมันเทียนนะมันบ่นี่ มีกลิ่นมันเทียนนำพี่น้องมันเทียนมันยังวะ
อืม
มันไทยเอิ้นมันยังเนาะมันเทียนมันอ้อนหรือเปล่ามันอ้อนมันอ้อนหรือเปล่าเนาะ
มันอันนั้นมันแมว
มันยังวะ
มันแมว
แซ่บอ่ะ นานกินทีนะพี่น้อง ช่วงนี้เพื่อนกับก้าวพริกเหรียญโอ้ยหงุดน้ำ มันบ่เผ็ดดิ
เผ็ด อืม มันเผ็ดอ่ะ
อืมถึงคอคู่แล้วนะ
อืมฮะ เผ็ดหมูคือยังคือเผ็ดแล้ว
ขอบคุณที่มาสอนหลายๆเด้อที่อัน เอามันมาให้เนาะ คือขึ้นไปเอาเองนี่ไปต้องต้มมันไว้เป็นนะคือเอามาหน่อยแทนอันแนวใส่นะว่าซั่น มันใหญ่สุดแล้วพี่น้องกันที่เอาเป็นกระปุกนะ อย่าเนาะ <laughs> จะเอากระปุกใหญ่หลายเนาะเกรงใจเพิ่นนี่พี่น้องเมื่อก่อนน่ะก็หิวมันอันลงมาเห็นลูกซ้ายเพิ่น หนึ่งมันแม่อันแม่หนึ่งมันอยู่ลูกว่าซั่น ลงมาให้ ให้คุณอาว แต่ผู้กินกับร้านซาวนี่แหละพี่น้องเอาผู้กินไป มามาพี่ดอกมาด้วยกัน <laughs> อีเพื่อนไม่เห็นยังวะ
เฮ้ย
กินให้หมด
ยากแล้ว
อันนี้หนูซิมก่อนนะคุณอาหนูซิมก่อน
กระเพาะขึ้น
โอ้ยเนี่ยเนี่ยมันจังแซ่
อันนี้
น้ำใส่ใจจ้ำเขาอ่ะ แซ่บนะ
อ่าก้อยเป็ดเด้อมื้ออื่นนี่
ไปไปยัง เอออ่านละ ก็มาไง
หืม
เนี่ย เผ็ด อาหารดี
สันดาน
นะ ฮะ
เออวิธีเก็บเพชรเมื่อกี้นี่นะ
อืม
เอาคะแนนจำเกินนะ
เอา แก้เผ็ดไปหน่อย
เอาบาวานนี่จากบัว เอาคุปปอดนะไหม
ไม่อยากค่ะ เผ็ดมันกินสองมาก
อันนี้อร่อยเลยพี่น้อง
แค่ละไม้เต้ ขึ้นมาเยอะแค่ละไม้
แซ่บแบบก็หอม เจออะไรมากินตอนอุ่นๆตอนยังซีดเลยพี่น้องมันก็บริห้อนมันอุ่นพอดีกินนะนะ แซ่บแบบพี่น้อง หน้าตามัน
ปูดองพี่น้อง
โอ้อยู่ใต้บันนี้หน้าตามัน
มาพัดเก่งปูปูปู อ่ะอ่ะอ่ะ พันตาย
เดี๋ยวเข้ากัน
อืม
พี่น้องเอ้ย ตุยคำเข่ามา อืมแซ่บอ่ะ
อืม
เลิศอ่ะ โอ้ย
อาหารดีอ่ะป้า
อืมนะ
ไปไหมเรื่อง
ฮะ
ไปไหม
แกงหน่อไม้ ไม่ไหว
คุยได้พี่น้องคุย
ไม่หมูมีเด้
โอ้
อืม
กินข้างๆนะมึง
แซ่บเว้ย
ยังเวลาอย่างแค่ขนม มันจะดำแกง
หอมมะพร้าวแล้วก็หอมมันพี่น้อง แล้วมันคือแซ่บนั่นน่ะ
ยังไง
หมูจ่อมากินกันก่อนพี่น้องแซ่บหลาย อืมอร่อยอ่ะ มันกินกับเพื่อน
ดูว่าเค็ดแห้ง
ใบอะไรคำสุดท้ายพี่น้อง
ว่าไม่ใช่เราเห็นเองหรอ ว่า
แนวกินนะ
เนาะ
เอาไว้ ให้ลูกสาวฉัน
ยังแซ่ โอ้ย
อันแนวแก้เผ็ดนางเกลือ
ไปกินฟูมันมันมันดิบเลย
อืม แซ่บพี่น้อง โอเคพี่น้องมานี่ก็ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยเด้อฝากติดตามหน่อยเด้อฝากเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าฝากดูโฆษณาด้วยนะคะ
กินอยู่เพื่อนดีไปแล้วอ่ะที่ห้อง บ่แล้ว
ขอบพระคุณ หลายๆเด้อค่ะพบกันคลิปหน้าเด้อสบายด
อืม
ี